สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ มาแล้วฮะกับคอนเทนต์ที่หลายๆ คนบอกว่าให้ผมช่วยแนะนำหน่อยนะครับ Collection เนี่ยยัดยังไงดี ตั้งแต่ closed beta แล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันทำไม่ค่อยได้แบบใส่เป๊ะๆไม่ได้เพราะของมันล้นของมันเยอะ มันก็แบบยังไม่ค่อยเห็นว่าแบบอะไรที่มันหาง่ายหายากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ Open Beta แล้วผมจะมาแชร์ให้ดูว่าตัวละครของผมเนี่ยตอนนี้นะครับยัด Collection อะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับวันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆทุกๆยอดการเติมเงินนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองนะครับที่จะเล่นตัว Cabal M ใน PC นะผมขออนุญาตนะครับแนะนำ LD Player นะครับแอปพลิเคชัน Emulator ที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่น Cabal Infinite Combo นะครับใน PC ได้ตัว LD Player นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้จำลองมือถือในคอมนะครับและอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมใช้ LD Player เป็นหลักในการทำคอนเทนต์ในการทำคลิปในการสตรีมตลอดนะครับก็จะเห็นว่าเล่นได้ลื่นแล้วก็แบบไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับส่วนวิธีการดาวน์โหลดวิธีการติดตั้งผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะถ้าใครที่แบบอยากจะลองดาวน์โหลดมาเล่นในช่วง closed beta ด้วยกันก็ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างใต้คลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นใน PC
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่า Collection เนี่ยทำไมมันถึงสำคัญ หรือว่าเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนทุกๆตัวละครเนี่ยได้ทำนะครับ Collection เนี่ยเป็นระบบนะครับตรงนี้นะครับไอ้ที่เขียนว่า Collect เนี่ยมันเป็นระบบที่ให้เราเอาไอเทมนะครับยัดไปใส่ในสมุดเพื่อแลกกับ status บางอย่าง โดยที่เงื่อนไขของ Collection เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำครบ 100%เพื่อให้ได้ status นะครับบาง Collection นะครับเนี่ยเราทำแค่ 30% 60% เราก็จะได้ status แล้วนะครับอย่างสมมติตัวอย่างนะครับตัวนี้นะที่เป็นในส่วนของ status defense อย่างเงี้ย defense 7นะครับถ้า 100%น่ะมันได้บวก7ใช่ไหมแต่ถ้าเราทำเสร็จ 30% อย่างเงี้ยเราจะได้ defense บวก1ซึ่งถามว่าเอ้ยมันดูเหมือนจะได้น้อยใช่ไหม Collection มันแบบมันได้แค่นิดเดียวเองคุ้มหรือเปล่านะครับคือความสำคัญของ Collection อ่ะมันสำคัญกับการที่เราทำเสร็จแบบหลายชิ้นหลายส่วนนะครับอย่างในส่วนที่ผมทำสำเร็จแล้วเนี่ยถ้าหลาย ๆ ส่วนรวมกันเนี่ยมันก็เยอะนะครับ HP เนี่ยอย่างละนิดอย่างหน่อยก็รวมกันเป็นร้อยเหมือนกันนะครับอันนี้คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ค่า CP ของผมเนี่ยมันขึ้นไปพอสมควรก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับมันส่วนหลัก ๆ ก็คือมาจากของสวมใส่นั่นแหละแต่ว่า ค่า CP ของผม ค่าเลือด ค่า Defense เวลาไปยืนใน dungeon แบบทำไมถึงยืนง่ายขึ้นทำไมถึงถึกทำไมถึงมีเลือดเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็มาจาก Collection ตรงนี้นะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของ Collection คือ Collection เนี่ยเป็นระบบที่ทุกตัวละครใน ID เนี่ยแชร์ร่วมกันอ่ะตอนเนี้ยผมเป็นตัวละครตัวหลัก Frost Gun ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปให้ดูว่าตัวละครตัวรองของผมที่เป็น Frost Archer เนี่ยมันจะได้ Collection ตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัวละคร Frost Archer นะครับเลเวล6เห็นปะเลือด 1,000นะครับเลเวล6นะเลือด1,100ไม่ได้ใส่ของอะไรเลยนะครับเนี่ยมีเลือด 1,000แล้วโอเคมันอาจจะมี buff นิดๆหน่อยๆแต่ Collection นี่ฮะมันส่งผลมาที่ตัวละครนี้ด้วยเห็นไหม พวก Defense พวก stat ต่างๆ นานาเนี่ย นะครับมันก็ส่งผลมาที่ตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับได้ทั้ง ID นะนี่คือสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับ Collection ซึ่ง Collection เนี่ย trick ในการแนะนำอย่าง basic ก่อนเลยก็คือ ของที่แบบเป็นของราคาถูกที่เราฟาร์มมาแล้วเราขายไม่ได้ ให้เรานำไปยัด Collection นะครับพวกของที่แบบอาจจะดูแบบเป็นเฮ้ยอันนี้มันเป็นขยะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเอาไปใส่ใน Collection ได้นะครับยกตัวอย่างให้ดูไอเทมประเภทอย่างเงี้ยอ่ะหิน Frost Core อย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับ Frost Core roll ที่ราคาถูกมากๆอย่างเงี้ยพวกนี้ก็นำไปใส่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งพวกแผ่น disc เหล่านี้นะครับนี่พวก disc พวกนี้จริงๆ disc พวกนี้มันใช้ในการ craft ของนะแต่ว่ามันก็หาง่ายนะครับเราจะแบบเอาไปใส่ Collection ก่อนก็ได้หรือพวกใบ option นะครับที่เราทำการย่อยมาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคุณสมบัติแพงๆ ไม่ได้เป็นใบของ rare อย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเราก็สามารถนำไปยัดใส่ Collection ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งวิธีการหรือว่าตัวเลือกที่น่าสนใจเดี๋ยวผมมาแชร์ให้ดู ตัวที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยก็คือพวกในหมวด dungeon เจ้าตัวหมวด dungeon เนี่ยส่วนใหญ่จะทำกันแค่ 30%นะครับเพราะว่ามันใช้ของน้อย ยกตัวอย่างแบบที่ผมทำไปแล้ว 30%อย่างเงี้ยก็จะแบบเนี่ยหิน 5 เม็ดนะครับหิน Frost Core 5 เม็ดใบ orb 10 ชิ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ 60%หรือแบบพวกเนี่ย เราใส่แค่ใบ orb อย่างเดียวเนี่ย3ช่องนะครับได้ละ 30%ได้ Ignore Damage Reduce นะครับมา 2 อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ 50%นะครับถ้าสมมติเป็น 60%ผมก็ได้ Normal Damage เพิ่มมาอีก 2%นะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย10 20 30%เนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะครับซึ่งถ้าให้แนะนำนะให้เริ่มทำมาตั้งแต่แบบดัน Lake Indus ก่อนนะครับนี่ใช่ไหมของผมเนี่ยผมจะทำ Lake Indus เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันใช้อัปเกรด roll นะครับถูกมาก Frost Core roll แล้วก็ใบสุ่ม roll พวกเนี้ยเป็นของราคาถูกที่เราสามารถทำได้นะครับแล้วก็มาได้พวกค่า defense เนี่ยเห็นไหมได้ defense ได้ defense ได้เลือดนะครับอันนี้ก็ defense rate นี่อันนี้ก็เลือดนะครับซึ่งเลือดอ่ะอย่างที่บอกว่ามันดูเหมือนไม่เยอะหรอกแต่ว่าเวลารวมๆกันอ่ะ10 20 30อ่ะมันก็เป็น100นะครับเนี่ย Tower of Undead ก็เอาของง่ายๆที่ drop ง่ายๆเนี่ยมาใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆหลังจากที่เราทำ Collection เสร็จนะครับในหนึ่งแถวอย่างเงี้ยเราจะได้พวกยา potion พวกนี้มาใช้งานด้วยนะครับซึ่งเจ้ายา potion พวกนี้มันก็มีประโยชน์นะยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยอย่างยา Holy Water อย่างเงี้ยก็บวก crit damage 10นะครับ crit rate 5นะครับหรือแบบตัวยาเนี่ย fighter นะครับเป็น Holy Water Heroic เงี้ยก็ได้ amp 7นะครับ Attack 40 ซึ่งเราสามารถเอามาใช้ระหว่างที่เราลง war หรือว่าระหว่างที่เราลงดันได้นะครับเป็นยาที่เอาใช้งานได้ดีมากๆเลยเหมือนกันนะครับซึ่งมันเป็นของรางวัลเพิ่มเติมที่เราจะได้จากการจัด Collection แต่ผมโอเคเข้าใจว่าพวกหินบางอย่างอ่ะมันราคาสูงนะครับแบบ80 gem 100 gem อย่างเงี้ยบางทีอ่ะเอาไปขายก่อนก็คุ้มกว่านะครับเช่นพวกหินอัปเกรด medium พวกหินอัปเกรด high สิ่งที่เราจะเน้นยัดเข้าไปเนี่ยเราจะเน้นแบบพวกของ roll ที่แบบฟอสคอโลอะไรเงี้ยที่มันราคาถูกมากๆ หรือหาง่ายมากๆ หรือนะครับมันจะมีในส่วนที่ Collection ที่ทำง่ายมากๆ แบบโคตรง่ายเลยเพื่อนๆก็คือเซตนี้นะครับในหน้า Challenge ในหน้า Challenge นะครับเพื่อนๆหาหมวดหมู่ที่เป็นในส่วนของหมวดหมู่ตรงนี้นะครับในส่วนของหมวดหมู่ Challenge นะครับเพื่อนๆหาหัวข้อนี้ครับหัวข้อที่เป็น get a taste of collecting นะครับนี่อันนี้มาไอ้พวก get a taste เนี่ยพวกนี้ง่ายมากนะครับแล้วดู stat ที่ได้นะครับมี HP ignore pen นะครับพวกนี้มันจะใส่หินแค่เม็ด2เม็ดนะครับคือผมอะเลื่อนตรงนี้น่าจะเลื่อนไม่เจอแล้วเพราะว่าผมทำไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นปะตรงซ้ายมืออะ ผมทำไปเรียบร้อยแล้วมันก็เลยน่าจะไม่ขึ้นแล้วนะครับในหัวข้อ Challenge นะแต่เพื่อนๆนะครับลองหานะหัวข้อที่เป็นแบบ get a taste พวกนี้นะครับหรือว่าก้าวแรกนะครับ common belt นะครับ mid level เดี๋ยวให้ดูก้าวแรกน่าจะมีอีกอันหนึ่งที่ยังทำได้อยู่นี่นี่นะครับเห็นป่ะซึ่งไอ้พวก quest พวกนี้จริงๆมันทำง่ายมากนะครับ เราแค่เอาหินนะครับเม็ด2เม็ดเนี่ยมาใส่ แล้วก็เอาเศษที่เราย่อยได้เนี่ยมาใส่ เนี่ยไอ้ของพวกนี้คือสิ่งที่ทำง่ายมาก ตัวหัวข้อนะเพื่อนๆหาเลื่อนหานะในหมวดหมู่ challenge นะครับเลื่อนหาพวก get a taste เหล่านี้นะครับแล้วก็ก้าวแรกนะครับกับ common belt พวกนี้จะทำง่ายแล้วก็ใช้งบไม่เยอะนะครับเราสามารถฟาร์มหาเองได้นะ ฟาร์มหาตั้งแต่แบบพวกดัน map pass ดันเลเวล70นะครับ Luna Station ดัน Tower of One Day แล้วก็ดัน 95อย่างเงี้ยก็นำมายัดได้ ตัวอย่างไอเทมที่เอาไปใส่ก็อย่างที่บอกครับเนี่ยพวกเศษอัปเกรด core พวกนี้นะครับก็นำไปใส่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมีค่าความสามารถที่สูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับหรือถ้าใครที่แบบมีงบเยอะขึ้นนะเพื่อนๆสามารถนำไปใส่ในส่วนของหัวข้ออัปเกรดนะครับหรือว่าหัวข้อ special เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับก็ลองไปเรื่อยๆไปลองหากันดูได้นะครับไอเทมยิ่งเยอะคุณสมบัติที่ได้ก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับแต่ว่าหลักๆ basic ง่ายๆ ก็เริ่มจากตัว common ฝั่งนี้ก่อนนะครับให้ดู common belt นะครับเนี่ย common belt นะครับใช้แค่เข็มขัดนะครับที่เรา drop ได้จากดันอะธรรมดาเลยนะ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่ายิ่งเลเวลของ Challenge สูงเนี่ยก็ยิ่งใช้ของที่สูงขึ้นด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆก็ไปลองเลือกกันดูได้นะครับ หาของที่แบบมันใช้น้อยๆนะครับพวกหินถูกๆที่เราขายไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยก็นำมายัดได้นะครับไบออฟพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะแต่สังเกตราคาดีๆนะครับของบางอย่างราคามันสูง ก็ถ้านำไปขายก่อนมันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับอย่างพวกหินแดงอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็ขายก่อนนั่นแหละนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม